ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงครับมื้อนี้เบ้าศักดิ์ศรีสิพาพี่น้องมาเบิ่งบ้านราคาถูกครับหลักหมื่นครับพี่น้องเป็นบ้านน็อคดาวน์ที่มีความนิยมนะครับและอีกสำคัญเป็นบ้านเย็น บ้านที่ประณีตบ่พอเย็นและกะพี่น้องจับต้องได้ราคาหลักหมื่นเท่านั้นครับพี่น้องครับก่อนอื่นเรามาฟังรายละเอียดจากเจ้าของบ้านเลยครับพี่น้องครับเจ้าของบริษัทเพิ่นผู้ใดนี่ครับพี่น้องครับครับ สวัสดีครับช่างบอย
ครับสวัสดีครับผม
แนะนำตัวหน่อยครับผม
ช่างบอยครับร้านลุงพจน์เฟอร์นิเจอร์ไม้เก่าครับผมร้านตั้งอยู่บ้านไพศาลตำบลไพศาลอำเภอโพนชัยจังหวัดบุรีรัมย์
ครับ ครับผม
ซึ่งร้านของผมเนี่ยจะอยู่ติดถนนเส้น24เลย
ครับ
ครับหาง่ายครับผมตรงนี้
โอ้นี่ติดถนนเส้น24
ใช่หาง่ายมากครับ
หาง่ายมาก
ใช่ครับผม
ปักหมุดใน Google Map มาถึงร้านเลย
ใช่ครับ ถ้าพิมพ์ใน Google พิมพ์ชื่อร้านเลย ร้านลุงพจน์เฟอร์นิเจอร์ไม้เก่ามันจะขึ้นเลยใน Google ครับผม
ครับ
เนี่ย
เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรให้ในคลิปนะครับ
ครับผม
หลังนี้ได้ยินว่าเป็นบ้านหลักหมื่นจริงไหม
ใช่ครับผม ตัวนี้หลักหมื่นครับผม
หลักหมื่นไปถึงใกล้ใกล้ใกล้แสนหรือว่าไงครับบ้านหลังนี้
ไม่ครับหมื่นอยู่กลาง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 
50,000เหรอครับ
ครับหลังนี้55,000ครับ
55,000
ครับผม
โอ้โห
มีระบบไฟพร้อมครับบุ PU โฟมให้เรียบร้อย
บ้านเย็น
ครับ ตัวนี้เราใช้เป็นสีเบเยอร์คูให้อย่างดีครับวัสดุเกรด A ทั้งหมดเลย
โอ้โหเป็นสีเบเยอร์คู
ครับ ครับ
ไม่ธรรมดาบ้านหลังนี้ไม่ใช่แคบๆนะครับบอกขนาดเลยครับว่าบ้านหลังนี้เท่าไหร่
หลังนี้ กว้าง2เมตร 40ยาวเดี๋ยว3เมตร70ครับ
ครับ โอ้โห ดีไซน์เป็นทรงนิยมด้วย
ใช่ดูทรงครับองศาของหลังคาค่อนข้างลงตัวเลยครับ
ครับ เก็บงานให้เนียบ
หลังคาใช้หนาๆให้ครับบุ PU โฟมให้เรียบร้อย
โอ้โห
ครับคุ้มมากเลยครับในราคานี้ครับแล้วเหล็กถักให้ทีหนาๆครับ
คุ้มมากๆ
ดูจากภายนอกอ่ะโครงสร้างอาจจะเหมือนกันหมดแต่ต้องดูความหนาของเหล็ก
ครับ เท่าไหร่ครับเหล็กความหนา
ที่เราใช้ให้เสามิล8
มิล8
ครับพวกเหล็กพวกนี้มิล8ทั้งหมด
ไม่ธรรมดาครับโอ้โหเหล็กล่างนี่มิล8หมดเลย
ครับ ใช่ครับมิล8ทั้งหมดเราวางเพจอะไรให้เรียบร้อยครับ นี่
โอ้โหตัวนี้ ทำไมมันสวยอย่างนี้แล้วการออกแบบไอ้ข้างหน้านี่ ไอ้สีข้างหน้านี่คือสีอะไรครับเนี่ยอยู่ได้นานไหม
ตัวนี้อยู่ได้นานครับผมเป็นสีของ TOA อันนี้ครับ
TOA เหมือนกัน
ครับเป็นสีน้ำมัน
ครับ
ครับเราใช้เป็นของ TOA อันนี้ลูกค้า ชอบสีฟ้า
โอ้
ครับก็เลยเขาขอเป็นพื้นสีฟ้าหลังนี้จองแล้วนะ
ครับ อุ้ยปกติผมมาผมไม่เคยทันเห็นหลังที่สำเร็จแบบนี้เลย
ครับ อันนี้จองแล้วครับนัดส่งวันที่27นี้
โอ้
ครับผมซึ่งเราจะมี ระบบไฟนี่คือเราจะมีหลอดไฟให้2หลอดมีปลั๊กแล้วก็เรามีเบรกเกอร์
ครับ
กันช็อตให้ลูกค้าเพราะว่าถ้าเราไปเดินแค่สายไฟให้ลูกค้าโดยไม่มีเบรกเกอร์ ครับมันก็อันตราย
โอ
อย่างน้อยๆในระบบไฟ
้
ควรมีเบรกเกอร์ให้ลูกค้าด้วยครับผมเพราะว่าในความปลอดภัยเนี่ยต้องมาก่อนครับผมใช่ครับผม
ครับ มาก่อน หลังนี้ขึ้นชมได้ไหมครับหลังนี้
เนี่ย ได้ครับได้
โอ้ดูบ้านนี้น่าจะประมาณ
ครับ
90%
ครับวันนี้เหลือแค่ใส่ลูกบิด
โอ้นี่
แล้วก็ติดหลอดไฟแค่นั้นเอง
เหลือแค่นั้น อ๋อนี่เข้ามาก็จะมีบันได3ขั้น
ครับ ใช่
ชานนี่กว้างเท่าไหร่ครับหน้าบ้านเนี่ย
1 เมตรครับผม
1 เมตร
แล้วก็ที่นั่งเนี่ยดูนาๆให้เลยครับ
โอ้นั่งครอบครัวได้นะ3คนเนาะ
นี่ครับผมสบายๆครับ3 คนครับ
โอ้ไม่แน่นด้วย3คนยังเหลือๆเลย
ใช่ ครับ
แล้วก็ทำยื่นออกมาข้างนอกเพื่อให้บ้านกว้างใช่ไหมครับเนี่ย
นี่ ใช่ครับโล่งครับผม
โอ้
นี่แน่นหนาครับ
ครับ
นี่ไม่มีโยก
ไม่มีโยกเลยครับ
ครับแข็งแรงครับ
แข็งแรงมากนะ
ดูโครงสร้างครับเน้นให้หมดครับ
ไม่ต้องตีฝ้าเพราะว่า
เป็น PU
อะไรนะ PU
ครับผมตัวนี้แล้วก็ตัวแปรเราใช้เป็นเหล็กกล่องใส่เลย
ครับ
ครับตรงนี้
อุ้ยเหล็กกล่องใหญ่ด้วยนะไม่ใช่เหล็กกล่องนิ้วนะครับเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่เหล็กนิ้วด้วย
ใช่2 คูณ 1ครับ
2 คูณ 1นะครับ
เหล็กกล่องครับ
ไม่ใช่ 1 คูณ
ตัวนี้
1ด้วย
โอ้โคตรเด่นเลยพื้น <laughs> ครับสว่างมากเลยสี
โอ้พื้นนี่เด่นมากเลย
ครับ
ผมชอบมากเลยตัวนี้ไม่ต้อง
นี่
ไม่ได้ปูกระเบื้องเนาะแต่ใช้ตัวนี้ใส่ลงไปเป็นสีน้ำมันของ
ใช่ ครับเนี่ย
TOA
ครับนี่ดูห้องสะอาดตา
โอ้ยสว่าง
ครับ ทาสีให้เรียบร้อยหมดเรา
เรียบร้อยหมด
ครับเราทาสีเราทาให้สีเที่ยวนะครับ
ครับ
ครับเราทาหนาๆให้เลยครับว่าจะได้สวยนานๆครับ
โอ
ไม่ได้ใช้
้
ไปไม่กี่ปีก็จางหมดครับผม
ครับโอ้โห
ครับซึ่งระบบไฟเราติดให้ตรงนี้จะมีเบรกเกอร์มีอะไรให้ด้วย
เบเกอร์นี่ความพิเศษของเบเกอร์ของช่างบอยที่ติดนี่เป็นพิเศษยังไงบ้างครับ
ครับผม คือมันกันช็อตอ่ะอย่างน้อยๆเราต้องมีเบรกเกอร์ตัดไฟ
ครับ
เวลาช็อตเวลาอะไรครับอย่างน้อยก็มีตรงเนี้ย
อ๋อ
ตัดไฟให้ลูกค้า
ครับ
ครับถึงจะเป็นบ้านหลังเล็กก็จริงแต่ การ safety ต้องมาก่อน
ครับผม
ครับความปลอดภัยนี่คือสำคัญที่สุดครับไม่ว่าจะทำอะไรครับ
กันดูดกันช็อตให้หมดเลย
ครับอันนี้จะเป็นเบรกเกอร์ปกติทั่วไป
ครับ
ครับจะไม่มีการดูดตัวว่าตัวเนี้ยมันเราไม่ได้วางเป็นตู้คอน sumer ให้
ครับผม
ครับเรามีแค่เบรกเกอร์ตัวตัดให้
อ๋อ
ครับเวลาช็อตมันก็จะตัด
ปั๊บเลย
มันจะใช่
เพราะว่าส่วนมากก็บ้านหลังที่ไม่ใหญ่มากก็จะเป็นไปไว้ตรงสวนตรง
ใช่ครับผมจะต้องคือ ตอนแรกอ่ะผมมีความคิดว่า ถ้าเราวางแค่ สวิตช์ ปลั๊กหลอดไฟให้ลูกค้าแล้วให้ลูกค้าจ้ำไฟเข้ามา ถามว่าไม่ได้ไหมมันได้ แต่ถ้าเราไม่มีอะไรที่ไปตัดไฟเวลาช็อตให้ลูกค้า ครับ แล้วความอันตรายมันจะเกิดกับลูกค้าเรา
ครับ โอ
ครับ
้
เนี่ยครับผมก็เลยใส่เบรกเกอร์ให้เรียบร้อยเลย
ครับโอ้ทำให้อย่างเรียบร้อย
ครับผม ครับเนี่ย
แล้วก็มีหน้าต่าง2 บาน
ใช่นี่
ครับ
ครับผม
ในห้องนอนสามารถได้ที่นะครับที่นี่ไม่จริงๆไม่ธรรมดาจริงๆเพราะว่าในราคา 55,000 ใช่ไหมครับช่างบอย
ครับหลังนี้จบที่55,000อันนี้ส่งสุรินทร์ครับผม
ห้าม ส่งฟรี100 กิโล
ใช่ส่งฟรี100 โลครับผม
ที่สำคัญนี่มี PU โฟมนะครับมีสี
ครับมันเย็น
TOA
ครับแล้วก็สีน้ำเนี่ยจะเป็นเบเยอร์คู
เบเยอร์คู
ครับ TOA นี่เป็นสีน้ำมันที่ทาพื้น
อ๋อ
ครับอันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีฟ้าก็เลยเอาสีฟ้ามาทาให้ต่างหาก
ครับ ครับ
ครับผม
แล้วก็การเก็บงานเนาะเนียบมากๆ
เนี่ย ใช่ ครับสำคัญต้องเก็บงานเนี่ยนะผมครับ ต้องเนี้ยบครับผมแล้วรอยเชื่อมอ่ะเราไม่ได้แค่แต้มครับดูครับ
ต้องเนียบ นะครับ
เชื่อมเต็มหมดทุกจุดครับ
เชื่อมเต็มหมดทุกจุดโอ
ครับไม่ได้แค่แต้มครับ
้
เชื่อมเต็มทั้งหมดครับ
ใช้เหล็กค่อนข้างที่จะมาตรฐานเดี๋ยวผมออกข้างนอกไปถ่ายกับช่างบอย
ครับ
พูดตรงนี้เหนียวเหนียวกำลังสร้างใหม่
<laughs> ครับ ประตูก็ใช้เป็น UPVC อย่างหนาให้ครับไม่ต้องห่วงวัสดุครับเนี่ย
ครับ เดี๋ยวขอถ่ายขึ้นไปข้างบน
ซึ่งค่อนข้างลงตัวเลย ครับผม
ครับจะได้ให้ลูกค้าเราเห็นข้างๆด้วยคือเสาเนี่ยขนาดความสูงของบ้านนี่
นี่
ตัวนี้ประมาณ 50ได้ไหมครับ
50 เซน ครับ50 เซน ครับ
เนี่ยประมาณ50เซน
ธรรมดา50 เซนอ่ะทำแค่บันไดขั้นเดียวก็ได้
ครับ
ครับแต่ทำได้3ขั้นดีกว่าเผื่อ มีผู้สูงอายุอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อืม
เวลาก้าวขึ้นอ่ะจะก้าวขึ้นง่าย
ครับ
ครับเพราะว่าเวลาทำบ้านอ่ะผมจะคำนึงถึงหลายๆอย่าง ครับเพราะว่า เอาพูดง่ายๆอ่ะสำหรับผมลูกค้าคือพระเจ้า
ครับผม
ครับทำไงก็ได้ให้ถูกใจลูกค้ามากที่สุด ครับนี่คือแบบว่าคติประจำใจเลยแล้วหนึ่งจรรยาบรรณของพ่อค้าต้องมี
ครับ
ครับผมว่าความซื่อสัตย์กับลูกค้าเนี่ยครับผมเพราะว่าผมทำอาชีพนี้มา เกือบ30 ปีอาชีพนี้ 30 ปีแหละครับผม
ครับ
ผมก็อยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ครับเพราะว่าความซื่อสัตย์นี่แหละครับสำคัญ
โอ้
ครับผมคือมีอะไรผมก็บอกลูกค้าหมดครับไม่มีโกหก
ไม่มีโกหกเลย
ครับ
อันนี้ของจริงนะครับด้านข้างนี่เป็นสีที่มีมาตรฐานนะไม่ใช่ว่าบ้านหลังที่ไม่แพงก็จะใช้สีที่ไม่แพงไม่ใช่นะครับสีก็ปกติ
ครับเนี่ย
ไม่ได้ลดสเปคของสี
ดูชายคาออกเยอะๆเลย
กว้างเนาะ
ครับ
แต่คาออกค่อนข้างกว้าง
ครับ นี่
PU โฟมเห็นชัดเจนครับมันสวยเหมือนกับเราติด
ครับ แล้วเชิงชายอ่ะเชิงชายเราไม่ได้เอาไม้ฝา เราไม่ได้เอาไม้ฝาแบบเนี้ยมาทำเชิงชายนะ
เราเชิงชายเลย
เราเป็นเชิงชายแท้เลย ครับเชิงชายก็คือเชิงชายแท้ไปเลยไม่ต้องไม่ต้องเป็นคือเราไม่มีการมาแดปมาอะไรคือเรา อะไรที่ใช้ตรงส่วนไหนเราก็ใช้ไปเลย
ใช่ใช่
ครับนั่นแหละตามงานของเขาเลย
ของผมอ่ะ บ้านผมอ่ะเขาเอาไม้ฝาทำนะ แต่ตัวนี้เชิงชายแท้แพงนะเนี่ยครับ
<laughs> ครับผม
ไอเชิงชายแท้นี่มันจะแพง
ครับเนี่ยครับผม
อ๋อเชิงชายแท้ทั้งหลัง
ดูได้เลย ครับ
โอ้
หนาๆแล้วเนี่ยเข้ามุม45หมดไม่มีตัดชนครับผม
ครับ
ครับ
นี่เนียบเนียบเนียบเนี่ย
ครับ
เข้ามุม45หมดเลย เก็บให้ทุกจุดนะครับ
ครับ
คือให้มันสวยงาม
ก็เข้า 45 ทั้งหมดครับไม่มีตัดยื่นมาแล้วตัดชนไม่มี ก็เข้า45ให้ทั้งหมด
เข้ามุมให้หมด
ครับผม
เนี่ยดูกันชัดๆครับ
ครับ เนี่ย
เข้าทุกมุม
ปกติตรงเนี้ย เราจะใส่แค่3ตัวก็ได้แนวจันทัน
ครับ
ครับแต่ มันดูไปมันโล่งๆ ครับ
อันนี้ใช่ไหมครับนี่
เนี่ยตัวจันทันเนี่ยอันนี้ของเราใส่
อ๋อ
ครับ
1 2 3 4 6ตัวเลยเหรอ
6ตัวเลย
อ๋อปกติใส่ 3ก็ได้เนาะ
ครับ ปกติจะใส่3ก็ได้แต่ผมไม่ใส่ ครับ
ปกติใส่ 6
ไม่มีการไม่มีการประหยัดคือเอาที่ว่า เวลาเรามองไปแล้วมันดูเต็มตาดีอะครับผม คือมันจะมองไปแล้วมันดูเต็มตามันจะสวย
จัดคูณ2ให้เลย
ใช่ครับใส่3ตัวก็ได้
โอ้ ครับ
ครับถามว่าจำเป็นไหมไม่จำเป็นหรอกเพราะว่าหลังคามันเบาอยู่แล้ว
เนาะแล้วก็มันระยะมันสั้น
ครับ ใช่ครับแต่ผมก็ใส่ไปให้ครับ
ก็มันก็ดูสวยงามด้วยนะครับช่างบอยครับดู
ครับ มันด
สวูย
สีดีมันดูแข็งแรงดีครับผม
ครับดูแข็งแรงไม่เทอะทะ
ครับ
โอ้
วันนี้
เป็นเสน่ห์ของบ้านหลังเล็กแต่ว่าใช้วัสดุอุปกรณ์ที่จัดเต็ม
ใช่
แล้วก็ราคานี่ได้หมดทั้งไฟทั้งอะไรโอ้โหผมว่าคุ้มมาก
เนี่ย แล้วก็ทรงจั่ว
ในทรงจั่ว
อันนี้ทรงจั่ว ครับ อันนี้ก็จองแล้ว อันนี้มาจากอุดร
จะเสร็จ เมื่อไหร่จะเสร็จทรงจั่วนี่
ทรงจั่วน่าจะอีกประมาณ2 อาทิตย์ครับ
50,000เหมือนกันไหม55,000เหมือนกันไหม
ตัวนี้จะไซส์เล็กกว่าตัวนี้ครับแต่ราคา55,000เพราะว่ามันเป็นจั่ว
ครับ ในราคา
ครับ
อ๋อ
ถ้าจั่วเนี่ยคือมีระบบไฟให้เรียบร้อยเลยครับอยู่ที่55,000ครับ
เนี่ยมาดูโครงสร้างนี่เห็นดูออกเลยเพราะว่าตัวนี้ใช้เชิงทรายแท้
ครับนี่ครับ
ไม่ได้ใช้ไม้ฝาในการทำเนาะ
ครับว่าทรงจั่วบอกตามตรงครับใช้เหล็กเยอะมาก
เยอะมาก
ครับใช้เหล็กเยอะกว่าทรงโมเดิร์นครับแต่เราก็อยากให้หลากหลายบางคนไม่ชอบทรงโมเดิร์น
ครับ
บางคนไม่ชอบทรงจั่ว
ครับ
มาที่นี่เรามีให้เลือกหมดครับ
โอ้จัดเต็มใครชอบทรงจั่วเฮ้ยทรงจั่ว
นี่
มันดูกว้างหรือมันเท่ากันแต่แค่มันดูกว้างเฉยๆ
ครับทรงจั่วในห้องจะสูง
น่าเท่ากันเนาะ อ๋อ
ครับห้องจะสูงไปเลย ครับ
ห้องจะโปร่งขึ้น
ครับดูชายคาออกเยอะๆเหมือนเดิม
ครับ ในราคาที่เท่ากัน 55,000
ครับ 55,000ตัวนั้นนะไซส์ปกติอยู่53,000
53,000
ครับแต่นี้ลูกค้าขยับไซส์เพิ่มขึ้นไปอีก
ให้ใหญ่ขึ้นไปอีก
ใช่ครับ
โอ้ลูกค้าจองไม่หวาดไม่ไหว
นี่ครับ ดูแบบจันทัน
เนาะ
<laughs> จันทัน
มาทีไรก็ไม่ทัน
เนี่ยจันทันเนี่ยใส่ให้เยอะมาก
ครับ
ครับ
อ๋อ
ใส่ให้ถี่เหมือนเดิมครับ
ครับ
ไม่ว่าจะโครงสร้างด้านล่างด้านบนผมเน้นให้ทุกจุดครับ ตรงนี้
ค่อนข้างที่จะลงตัวมาก
ครับ
โชคดีของบ่าวศักดิ์ศรีได้รีวิวให้กับ พี่น้องที่สนใจในเรื่องบ้านได้ดู เพราะปกติจะมาไม่ทัน
ใช่ ปกติจะไปส่งก่อน
เฮ้ยส่งก่อนมาไม่ทันแต่รอบนี้โชคดี
ใช่
ก็จะได้เป็นแนวทางเนาะช่างบอยเนาะ
ครับ ใช่ครับใช่
ให้คนที่เขาสนใจบ้านแล้วงบประหยัดกลับมาจากกรุงเทพกรุงไทยอยากมีบ้านไว้ในบ้านสวน
ใช่ ใช่
ก็สามารถจับต้องได้ไม่แพง
ครับผม ใช่เนี่ยเหมาะสำหรับที่สวนหัวไร่ปลายนา
ครับ
ได้หมดเลย
ได้หมดเลย
ครับตอบโจทย์เลย
สวยงามมากๆโอเคคลิปนี้ก็ถูกจัดเต็มอีกเหมือนเคยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยเจอกันใหม่ครับช่างบอยครับขอบพระคุณมากครับคลิปนี้
ครับผม ตรงนี้ ครับผม ครับผมครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ